โอเคผมจัดสวัสดีฮะวันนี้กับผมก็ผัดนะฮะ วันนี้เราอยู่ในเกมของ Roblox เกมที่มีชื่อว่า Rainbow Friends นะฮะซึ่งเป็นอีกหนึ่งเกมที่ผมอยากจะเล่นมากๆเลย แต่ว่ากูไม่เคยมีเวลาเล่นเลยฮะ แล้วก็ไม่เคยมีโอกาสเล่นสักทีหนึ่งก็ในวันนี้เราก็มา Roblox กันติดต่อกันแล้วซึ่งถึงเกมจะเป็นอะไรไปชื่อตัวของเกม Rainbow Friends เนี่ยเอาง่ายๆเลยคือมันจะคล้ายกับตัวของ Granny เออซึ่งแต่ในช่วงของเกมเนี่ยมันก็จะมีพวกภารกิจที่เราไปทำมันเองฮะซึ่งก็ไปดูกันดีกว่าเนาะไป จะได้ไม่ต้องอธิบายมาก เออ ทำดีกว่าอธิบายฮะ ทำให้เห็นเลย Rainbow Friends โอ้ มันเป็น field trip เนาะ มันจะกึ่งๆเนื้อเรื่องก็ไม่ใช่เนาะ แต่ว่า เออ มันจะเรียกว่าไงดีวะ มันจะเรียกว่า อ่า Granny ที่มีเนื้อเรื่องป่ะ แต่ Granny มันก็มีเนื้อเรื่องอยู่แล้วนะ เออ ช่างมันเถอะ โอเคไป chapter หนึ่ง เออว่ะ มันมันมีกี่ chapter แล้ววะตอนเนี้ย น่าจะมีแค่หนึ่งเหมือนเดิมป่ะ หรือว่ามันมีเพิ่มมาแล้ว ผมว่าคนเล่นนี่คือเยอะมากเลยนะ ระดับแบบสองหมื่นสามหมื่นเนี่ยมันน่าจะเกินไปมากแล้วอะร้านค้าโอ้โห นิวเคลียร์หายาก โอ้โห อันนี้คือ ประมาณว่าเพื่อนร่วมห้องกูเลยเหรอ โลกแปลก อะไรคือโลกแปลก คลาสสิก แล้วมึงคือไม่เห็นเลยใช่ไหมนี่ชิงช้าฉบับอยู่ตรงเนี้ยแล้วมึงจะโอ้โหมึงคิดว่าเป็นซอยเข้าไปจอดรถได้ไงวะไอ้เปรตเอ้ยดูดิ อันตราย biohazard เหี้ยศูนย์ทดลอง เออ ดีมากเลย อะไรเนี่ย เฮ้ย อ้าว ไปซะแล้ว Roblox ไอ้ไอ้ noob กูโดนลากไปแล้ว ดีนะไม่ใช่กู อ้าว มันก็ noob มาเลยนี่หว่าทำไม noob มาเยอะจังเลยวะ ยินดีต้อนรับนะฉันคือคนที่จะช่วยพวกนายเอง ใครอะผมว่าภาษาไทยไม่วิบัติเกินไปว่าต้องเปลี่ยนเป็นภาษาเดิมนะฮะ โอเค โคตรกระโปก อืม กล่องฉันมันหายไปน่ะ สิ่งที่นายต้องทำคือหาห้องมันแล้วก็มันกลับไว้ที่เดิมนะ โชคดี มึงคือใครเนี่ยฮะ โอเคครับภารกิจหากล่องทำไมมันมีแต่ noob จังเลยวะเนี่ย มึงคือบอทหรือเปล่าเพื่อน ไม่ใช่หรอกใช่ไหม โอเค แต่จะต้องมาทำอะไรนี้ เก็บกล่อง เพื่อนมึงขนได้กี่อันน่ะ เฮ้ย ขนได้กี่อันวะ ไม่แบ่งให้กูด้วยเหรอ ตรงนี้คืออะไรฮะ ลงไปได้ใช่ไหมโอเค สไตล์มันก็จะประมาณนี้เลยฮะ ก็ มันจะทำไปเรื่อยๆแล้วก็เป็นด่านไปด่านไปเรื่อยใช่ไหม ผมเก็บได้กี่อันวะเนี่ย อ๋อ มันเก็บได้เรื่อยๆหรอ โอ้ my god มันโลกโคตรน่าวังเวงเลยนี่ แล้วถ้ามันซ่อนได้อย่างนี้นี่กูว่ากูเจอแน่นอนอ่ะเพื่อน แต่ว่าตอนนี้ยังไม่เจอก็ ไปก่อน นี่ไง ตรงนี้ใช่ไหม เออ ข้างหลังนี่ อย่ามาแย่ง อย่ามาแย่ง โอ้ อย่ามาแย่งของเล่นผมนี่เออกูเก็บหมด เก็บหมดนะเก็บหมด no escape ไม่มีที่ให้หนีนะพวกเปรตอย่างนี้เหรอ ทุกอย่างก็ยังอยู่ดูปกติดีนะ ตรงนี้ไงยังไม่มีอะไรเลย โอเคโอ้แบบมันกว้างอยู่นะเนี่ยโอเคฮะแล้วกลับมาที่เดิมแล้วใช่ไหมตรงที่เราเข้ามา ขออนุญาตเลยกันโอเคใช่จริงด้วย ประตูเปิดแล้วปิดเลยอะเนาะ มันมีการอมของด้วยด้วยว่ะเออว่ะแล้วถ้าเกิดว่าคนแม่งอมของแล้วก็ไม่เอาไปวางไว้อย่างนี้มันจะเกมมันจะไปต่อยังไงอ่ะหรือว่ามันจะเกิดเกิดมาเรื่อยๆอย่างนี้หรอผมว่ามันต้องมีแน่นอนอ่ะ พวกนี้ โอเคฮะอีกแค่ สิบอันไม่ไม่ถึงสิบดิแค่แปดอันก็ได้ละ ว่ามีได้เลยว่ะเดี๋ยวนะเพื่อนมึงหลบอะไรอ่ะ เป็นวัด มันเป็นขบวนการเลยเพื่อนมันคืออะไรวะเนี่ย โอ้ไม่เห็นมีตัวอะไรเลย นี่ฮะ กูเริ่มกลัวแล้วเนี่ยมันหลบกันเป็นแบบเป็นแถวเลยอ่ะ เย้โว้ว เฮียมันมีกี่จุดวะเนี่ย ไหนว่าผีไม่มีผีเลยไอ้ก็เจอผีอ่ะ อุ้ย ไอ้เฮีย โอ้โห จมูกกูโล่งเลยเมื่อกี้คัดจมูกอยู่มันคือ แล้วเสียงไม่โคตรอึกกระทึกเลยตอนมันมา เฮียเลยวะ ไอ้เฮีย ตัวยังใหญ่ แล้วผมจะรู้ได้ไงว่ามันมาตอนไหนวะทำไมมันไม่มีเสียงเลยอ่ะ มันมีเสียงก็ตอนที่มันจะมาถึงตัวเราแล้วอ่ะ โอเคสามารถที่จะคานได้อ๋อตรงนี้ซ่อนได้โอ้ เย่ โอเคฮะ กล่องเพิ่มมาหนึ่งอัน มีคนอมของวะเนี่ยโอเคตรงนี้หลบได้ อย่าอมนะกูขอร้องเลย คายออกมา เฮ้ยเอ้า ชนะแล้วเหรอ ขอบคุณมากเลยหวังว่าเจ้าบูเนี่ยคงจะไม่อ่านไม่ทันโอ้โหไปเร็วมากบูคงไม่โกรธอะไรมานี่ปะ เมื่อกี้มันชื่อบูเหรอ คือแม่งโอ้โหอันนี้ชื่อต้องชื่อกีนได้เลยฮะชื่อแม่งไม่สมกับหน้าตาเลย แล้วดู อ่า อย่างกับมัมมี่มัสโอเคไปพักสักหน่อยสินายต้องการมันที่จะพักในใช้ในวันพรุ่งนี้นะ แล้วอันนี้คืออะไรฮะ ฉันต้องการแรงเพื่อจะใช้ในวันถัดไปเออกูกูแปลซะไม่รู้เรื่องเลย โอเคกลางคืนจะเริ่มในอีกไม่กี่วินาที ว้าวนี่มันช่าง Amazing ซะเหลือเกินอ่ะคุณนั่งสักหน่อยแล้วกันโอเค ดูเหมือนว่ากีนจะตื่นแล้วนะอ๋อไอเชี่ยกูเดาถูกจริงเลยเหรอโอเคมันก็ simple simple อะนะฉันคิดว่าพวกนายเนี่ยฉันคิดว่าเขารู้ว่าพวกนายอยู่ในนี้ก็ไม่ต้องเป็นต้องห่วงเกี่ยวกับเขาหรอกนะเขาเนี่ยตาบอดแต่ว่าเขาเนี่ยจับได้ถ้าเกิดว่านายเนี่ย อ่ะอ๋อแล้วเขาเขาจับได้ยังไงได้ยังไงถ้าเกิดว่าเขาไม่เห็นนายอ่ะโอเคกูรู้เลยต้องย่องย่องใช่ไหมถ้าเกิดมันมาต้องย่อง อันนี้ต้องหาสูตรขนมเหรอ เอ๊ะ ได้ แต่กูไม่อยากดำแล้วตอนนี้กูไม่อยากตายเลยกูกูกูคานเลย <laughs> ไอ้ตาคานนี่โคตรเหี้ยเลยโอเคครับผมมาลายเดิมผมดีกว่า จะได้เก็บ เฮ้ยผียังไม่มาเหรอหรือว่ายังไงหรือว่าผีมันนูบผีนี่มันนูบเหรอเป็นคนมันนูบไม่กลัวกันเลยแฮะ ดูดิเขาเดินกันชิลมากเลยอะถ้าเทียบกับตาก่อนนี่มึงแบบโอ้โห หมอกก็ยิ่งกว่า กลัวก็ยิ่งกว่าผี เฮ้ยโอเค ผมต้อง เข้าเมืองตาหลิวต้องหลิวตาตามอ่ะโอเคฮะเอามาใส่อะใส่ เย้ โอ้ใส่แล้วจะได้เงินด้วยมันช่วยทำให้คนอยากจะ ทำภารกิจมากขึ้นสินะแต่ไม่รู้ดิ อ้าวเพื่อนมาหลบในตรงนี้วะเนี่ย หาของนี่หาของ โอเคเฮ้ยเชี่ยแล้วถ้าเกิดไม่อยู่ตรงที่กูลงมากูตายห่าเลยวะเนี่ย เกมแม่ง ฟัก เฮ้ย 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 โอเคผมไม่ใช่เสียมันหรอกถ้าเกิดว่าตายจะเป็นไงวะเนี่ย ชีวิตคงจะไม่อยู่ดีแน่นอน เฮ้ย ตรงนี้มันเหมือนศูนย์ทดลองเลยฮะ ทดลอง เอช ซี พี อ่ะศูนย์วิจัยลับ Umbrella Corporation มันคอกม้ามันเลี้ยงม้าไว้เหรอใครเลี้ยงม้าวะเอาไปทำอะไร ไปดูด ใช่ เอาไว้ขี่เออ แล้วคนมัน อะไรมันใครมันแป๊ะแป๊ะแถวนี้วะ ไม่ค่อยไว้ใจเลย อ๋อไฟมันช็อตโอ้ <laughs> ไอ้ยี่มีคนตาย อาสราบาสระ เข้าก่อนเลย เห็นมันแล้วเจ๊อย่าไปอย่าไป หมูต้องคานไปเหรอมันตาบอดตาบอดยังไงวะโอ้โหตาใสกิ้งเลย เฮ้ย เฮ้ย โอ้โห โอ้โห เอาของของนายกลับไปตามลูกศรสีฟ้าโอเคฮะเหมือนมันมันจะบอกเราป่ะแต่ถ้าคนที่มันอมแล้วมันโง่จริงนี่คือไม่ถ้าคือผมไม่ได้จะด่าแต่หมายถึงว่าคนที่เขาแบบ ซูลูซูลูอ่ะมันจะต้องอมไปตลอดไปตลอดกาลเลยป่ะเนี่ยแล้วคือกูจะไม่ไม่สามารถที่จะ จบชนะได้เลย เฮ้ยนี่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  โอเคอีกอันหนึ่งอีกอันหนึ่งเฮ้ยขาดแค่เดียว ถ้าผมอมไม่สามอันผมก็จะเป็นคนที่อมแล้วก็สามารถที่จะเอามันไปไปนี่ได้ ก็จะถือว่าดีกว่าเฮ้ยนี่ไงโอเค โอเคฮะผมความหวังของมนุษยชาติแล้วต้องกลับไปแล้ว โอเคลูกพี่มึงมาลูกพี่มึงมา มันเห็นกูแล้วนะมันเห็นกูแล้วนะไปแล้วโอ้ไม่ หลบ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  อืม <laughs> ไม่นะคุณผู้หญิงคุณต้องตาย เฮ้ย โอ้โหโอ้โหโดนแล้ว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  โอ้ my god อาเมนอมิตาพุทธโทษทีนะผมขอโทษด้วยขอโทษจริงๆเย้ easy โอ้โหโอ้โหแล้วกันสี่คน ไม่ easy แล้วไม่ easy แล้ว เฮียเย็นไอ orange มึงมาก็ได้ครบเลยอีกหน่อย red มาอีกหน่อย blue มาอีกหน่อย black มาอีกหน่อย white มาเอ้ยนั่นเจ๋งไปเลยว่ะ orange เนี่ยเขาออกมาจากถ้ำเขาแล้วว่ะ บางทีก็อาจจะได้กินอาหารก็ได้นะ ตายไปหลายคนมากเลยนะไม่ใช่โอ้โหเหลือกันสามคน เฮีย ผมได้เงินมาสองร้อยเชี่ยผมซื้อของได้แล้วเหรอ ผมอยากจะซื้อมากเลยครับ งั้นก็ซื้อเลยแล้วกันถือว่ามันน่ารักดีแล้วก็ใส่ แหว โอเคกูยังไม่ใส่ใช่ไหม ยีดกี้ คืนนี้จะเป็นคืนสุดท้ายแล้วอ้าว จริงปะ ถ้าเกิดว่านายช่อมเอ่อหุ่นของฉันเสร็จเนี่ยจะช่วยนายนี่ว่าทำไมนายถึงเอ่อมาอยู่ที่นี่ เอ๊ะ ฮะ อืม พ่อตรงนี้มันมีอะไรอะอะไรวะ หาฟิวสิบสี่อัน เดี๋ยวกูต้องหนีผีสามตัวเนี่ยนะ มึงล้อกูเล่นแน่ๆเลยอะ ตัวเดียวก็แย่แล้วโอ้โอ้โอ้เข้าเข้าหลบหลบเพื่อน ไอ้กัด ตัวเดียวก็คือตัวเดียวกูกูก็ซึมแล้วนะ เสียเลยฮะขาดอีกสิบอัน What ถ้าผมเดินไปตอนนี้จะเป็นอะไรวะเนี่ยโอเคผมไม่ควรจะนั่งตลอดเวลาเพราะกูจะ เอาเคส วัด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  รู้ว่าจะมีใครบางคนลืมเรื่องกับเจ้าตัวฮะ กูเกือบตาย อะไรวะ ผมทำอะไรผิดอะ ทำไมมันมาชุมมันมาชุมนุมกันแถวนี้เต็มหมดเลย Orange Hideout อ๋อนี่มันคือที่ซ่อนของไอ้ Orange เหรอ นี่คือถ้ำของมัน คือผมไม่ควรจะเข้ามาใช่ไหมแต่กูเข้ามาแล้วอะแล้วตอนนี้มันก็หลุดออกมาได้ด้วย โอ้ my god ทำอะไรลงไป What have I done โอ้ยเชี่ยแล้วเฮียแล้วครับเฮียแล้ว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 เฮีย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 โอเค รอด แม่ โอ้ยไอออริสมาเหรอ โอ้ นั่นนั่นเสียงเสียง โอ้ my god เหลือกูคนเดียวแล้วครับ มันมีเวลาจำกัดไหมเนี่ยอ๋อ สวัสดีครับ คุณพี่ สุดหล่อพ่อรวย ผมรอให้ไอไอเสียงเตือนนี้มันจบก่อนดีกว่าว่ากูยังไงจะให้ผม safety first ฮะ กูไม่อยากจะไปเล่นอีกรอบหนึ่งไงเชี่ยกว่าจะถึงตรงนี้นี่มันยากมากเลยนะ เย้ ตรงนี้ โอเค โอเค อีกเท่าไหร่วะ อีกหกอัน ห้า ต้องคอยระวังทุกตัวเลยนะเนี่ย ฝั่งนี้ไม่เคยมา ซึ่งมาก็ดีแล้วแหละ สี่ สาม สอง อันเดียว เดียวนะ อันเดียวนะ ขอร้องเลย ขอร้องเลย จะบอกนะว่าอันเดียวนี่คือมันอันเดียว อันเดียวเป๊ะๆเลยอะถ้าเดียวเป๊ะๆนี่คือเลยนี่คือหยาบหมานะ เฮ้ยนี่ โอ้โห ไม่ใช่ว่ะ มีเผื่อให้ด้วย ถ้ามีเผื่อเก็บไปเผื่อด้วยกัน โอเค สิ่งที่ผมทำก็คือต้องออกไป เอ่อ ต้องไปตรงนั้น ให้ได้ โดยที่ ไม่ตาย โอ้ย เสียงเสียง กูรอดเย้ วู้ ในที่สุด อะไรอ่ะ คืออะไร หุ่นยนต์เหรอ เดี๋ยวก่อนนะมันเกิดอะไรขึ้นวะเนี่ยไม่ควรจะเป็นอย่างนี้ไม่ใช่เหรอ อ้าว โอ้ jeez โอ้ เดี๋ยวนะ ไอ้เครื่องนี้มันโอเคปะเนี่ยนะ มันมันยากเกินไปที่จะมองเห็นมันมืดเกินอะ เดี๋ยวนะ ยังไม่จบเหรอ โอ้ my god no เอียไม่ โอ้โห ไม่ไม่จบอีก กูจะบ้าตายเฮียเอ้ยเจ็บเฮียนี่จะทำกูบ้า ตอนนี้ผมอาศัยอยู่ใน บ้านหลังนี้มาสามวันเข้าให้แล้ว เพื่อนผมพากันตายหาไปหมดสติผมเริ่มไม่โอเค ผมเริ่มจะเป็นบ้า ดูว่านายต้องไปเอ่อเปิดพลังงานขับกลับมานะเพื่อน หาทางไปเปิดพลังงานแล้วก็เปิด generator กลับมาแล้วกันนะ ใครจะไปรู้แหละ บางทีมันอาจจะปล่อยให้นาย เอ่อ let you all leave โอ้ นายต้องการสิ่งนี้แน่นอน มึงไม่ทำเองวะ ไอ้เหี้ยเอ้ยทำไมต้องเป็นกูด้วยเนี่ย โอ้โห หาแบตเตอรี่ ไม่อยากทำเลยอ่ะ Turn on the back อะไรโอเค โอ้ย ไม่น่าทำอย่างนี้เลย โอเค อันนี้คือ แบบเป็น noob quality ไอ้ flashlight แล้วก็อันนี้คือ high โอ้ย กลัว noob ดีกว่า ไอ้เหี้ย เอา noob ดีกว่า เอา noob ดีกว่า ขอร้อง ขอร้อง เสียงมันแปลกๆมันดูไม่ใช่ตัวที่กูจะ คือใครอะ ประตูไม่ได้ด้วยเฮ้ย เร็ว หาแบตเตอรี่เก้าอันโอ้ยคงจะไม่ยากหรอกมั้ง เพราะว่าก่อนหน้านี่กูหามาเป็นสิบอันก็หามาแล้ว แค่แบตเตอรี่เก้าอันจะไปยากอะไรเนาะ เนาะ เนาะ โอ้ยเสียง ตีกันไปหมดเลยอ่ะเพื่อนแต่ตัวที่น่ากลัวที่สุดคือตัว orange ฮะคือถ้ามันมาต้องรีบเข้าล็อกเกอร์เลยไม่งั้นก็ อาจจะซีแง่แก่ได้ ไม่ทันขาดคำ แล้วดูนะถ้าเปิดเป็น High Quality Flashlight คือโอ้โหมึงบ้าหรือเปล่ากูยอมเป็นนูไปด้วยกัน เฮ้ยเฮ้ย โดนวิ่งมาโดนวิ่งมา อ้าว เดี๋ยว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  ยังมันยังอยู่อยู่เลยอ่ะ กูยอมไปเสี่ยงแน่นอนถ้าเกิดตอนวิ่งอะไรเร็วๆแบบเนี้ย โดนวิ่ง คือผมยังสงสัยอยู่ว่าไอ้กล่องนี่มันมันหลบได้ทุกตัวหรือเปล่าแบบว่าเราซ่อนได้ทุกตัวแต่ ผมไม่อยากเสี่ยงไง ว่านี่แหละอันสุดท้ายแล้ว ถ้ามันไม่ใช่กูก็ไม่รู้จะทำไงแล้วอ่ะ เพราะก็เป็นสามชาติเลยว่ะ อยากจะมาใส่ทีเดียวมากเลยอ่ะแต่ยังไงก็มาแล้วก็ใส่ไปเลยกันนะ เฮ้ย โอ้ my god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  my god fucking kidding me สี่อันนะสี่อัน อีกแค่สี่อันแล้วก็จะได้เป็นไทยของแท้แล้ว ผมเชื่อว่าอย่างนั้น โอ้โหมันอยู่ตรงนั้นไอ้โย่ง แล้วก้อนแบตกูเห็นแบบชัดๆเลย มันลำดิมันลำไมเก๊กอยู่อ่ะมันลำไทยเก๊กอยู่อ่ะ อันนี้ก็ดี โอ้ยโอ้ย เชี่ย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 อ๋อมันมีลายเดินของมันเหรอ มันมีลายวิ่งของมันในนี่อ๋อโอเคผมจะได้รู้ อันนี้คือลายวิ่งของมันฮะ แล้วมันจะวิ่งมาใช่ไหม ไปดูหน่อยสิ นั่นไงกูว่าแล้วโอ้โห แม่งฟ็อกซี่เลยมันคือฟ็อกซี่เลยอ่ะ มันจะวิ่งกลับไหม ผมว่ามีแน่นอนฮะ ถ้าเส้นมันยังไม่หมดกูว่ากูไม่อยากไปแน่นอนอะถ้าใจดีก็รอเส้นมันไปก่อนฮะ ถ้าความปลอดภัยในชีวิตและสินเงินทอง ผมเหลือแค่สามอันเองอะ น่าจะเป็นทางนี้แหละที่น่าจะไปได้ ตอนนี้ตัวที่อันตรายสุดก็จะเป็นบูเนี่ยแหละฮะเพราะว่ามันเห็นเราไง คือไม่ว่าเราจะคานหมอบยังไงมันก็เห็น แล้วมันก็เดินเร็วซะด้วย ต่างกับเจ้าอื่นที่มันมีเงื่อนไข โอ้ my god ลูกพี่มึงมา อีกแค่สองอัน ซึ่งขอให้ไปตรงนี้เถอะ เฮ้ย เสียง นี่กูว่ากะกะจะว่าจะไม่จริงจังนะแต่กูก็ต้องจริงจังจนได้อะ เพราะเกมมึงน่ากลัวมากเลย จะร้องไห้ถ้ากูโอ๊ยเหี้ย นั่นนั่นนั่นอันนึงอันนึงตรงนั้น โอ้โหนี่มันมีแบบให้แบบพอดีเลยปะ โอ้กูใช่แน่เลยอ่ะมันให้แบบพอดีเลยอ่ะ โอ้ my god ไม่ไว้ใจเลยว่ะ โอ้ยอย่ามาเพิ่งพี่มา ไปเลยเพื่อน เฮ้ยอะไรเนี่ยเฮ้ยมึงอย่ามานะเฮ้ย ไม่มีใครอยู่ตรงนี้ ดีมาก ทำดีมาก กูลงไปไม่ได้เชี่ย โอ้ อย่าอย่าแกล้งกันอย่างนั้น อย่าแกล้งกันดี เห็นไม่แน่กูหาซื้อกล่องลายมึงมาเนี่ยไอ้เพื่อนไอ้เหี้ยไอ้เวน โอเค โอ้ รอด โอ้ โอ้ ไม่เคยรู้สึกดีมาก่อนเลยตอนที่ไฟติดเนี่ย ดูว่าเราจะกลับมาเป็นปกตินะเพื่อนนะแล้วก็มาต่อสารต่องานกันดีกว่า เยี่ยม ขอบคุณที่เปิดไฟกลับมานะ เอ่อยังไงยังไงก็ได้แต่ขอกลับก่อนแล้วรางวัลแล้วก็ฉันจะพานายไปที่นี่เองโว้จริงปะ แต่ว่าก่อนอื่นเลยที่จะต้องเอ่อ throw a you a goodbye party หรออ๋อ ฉันไม่แน่ใจว่านายเนี่ยเอาของขวัญไปหมดแล้วนะ party ticket หรอหรือวะฮะ เดี๋ยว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  หลังจากปาร์ตี้เสร็จแล้วเนี่ยพวกนายก็ไปได้เลยฉันสัญญาอ่ะ มึงโกหกกูมึงมึง โอ้โหยังไม่จบอีกเหรอมึงให้กูไปเก็บอะไรอีกอะ เหี้ยไอ้เกมหานี่แม่งหลอกกู ฉันหวังว่าจะทำมันได้นะเอ้ยเป็ด งั้นก็เตรียมพร้อมกับ Delicious Goodbye Cake ถ้าเกิดว่ามีใครบางคนเนี่ยเอาเค้กไปได้เดี๋ยวก็ฉันจะเปิดประตูให้นายกลับไปเองนะถ้างั้นก็มีความสุขแล้วกัน โอ้ยเชี่ยอะไรเนี่ย ต้องทำอะไรอ่ะ กูด้วย แม่งดูไม่ปลอดภัยสัสสัสสัสเลยอ่ะ อันนี้คืออะไรฮะ โอ้ย เชี่ยอะไรอ่ะ โยนบอลเหรอ โอ้ยเฮียก็เฮียแล้วครับก็เฮียแล้ว อ๋อคือ ห้ามเหยียบบอลอย่างนี้หรอ อ๋อโอเค ก็ก็ก็ถือว่าโอเคแหละ โอเค โอเคมา โอเคไหมกู เฮ้ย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  โอ้ my god มึงล้อกูเล่นปะเนี่ยมึงล้อกูเล่นปะเนี่ย เฮียอะไรเนี่ย เก็บนี่มาเก็บไม่ได้ลงน้ำลงน้ำทำยังไง ต้องทำยังไงหัดฉันต้องทำยังไง เชี่ยแล้ว อ๋ออ๋อต้องต้องดันนี่ออก ใช่ไหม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 โอเค ไอ้เชี่ย มึงยังใจดีเหรอ โอเคกูไปแล้วไอ้เชี่ย ใครจะไปอยู่ครับ อีแล้วพิมพ์โคตรบิวเลยสัตว์เอ้ย ไปทางไหนทางนี้ใช่ไหม thank you คาน คาน ไปต่อ โอ้เย่ รอดใช่ไหมกูรอด บอกกูทีว่ากูรอด <laughs> ทำไมเพลงมันจะบิวไปไหนวะเนี่ย ฮ่าฮ่าไอ้กาก ออกมาไม่ได้แล้วสิโอ้ เชี่ยโดนทับเลยเหรอ <laughs> ออกมาไม่ได้ อ่า อ้าวไอตัวการ คือเหมือนว่าฉันจะประมาทมันเกินไปเหรอเนี่ย What the fuck Things are about to get lost Glacier มัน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 กำลังจะไปได้โคตรบ้านแล้วแท้ๆเลยอะ คืออะไรวะ Rainbow Friends อืม เฮ้ยจะเรียกว่ารู้สึกดีหรือว่ายังไงดีล่ะ คือกูควรจะรู้สึกดีหรือว่ายังไงดีอ้าวเฮ้ยใครมันเด้าตรงนี้ นี่ พอกูมาดูแล้วมึงหยุด <laughs> ก็โอเคถือว่าคงจบไปแล้วสำหรับเกมของ Rainbow Friends นะฮะเป็นเกมที่เล่นสนุกนะเออเป็นเกมที่เล่นสนุกแล้วก็คือมันไม่ดูน่ากลัวเลยแต่ว่าเสียงอ่ะมันทำให้มันน่ากลัวเว้ยเสียงแล้วก็การบิวฉากอะไรประมาณเนี้ยคือมันใช้ได้เลยแล้วก็ตอนท้ายที่มันเป็นแบบ High Quality Flashlight นี่คือกูไม่กล้าเลยฮะเป็นไงคือเกมแม่งดีจัดเลยอ่ะเออก็สำหรับคนที่อยากเล่นดูก็เล่นใต้คลิปเลยฮะเกมนี้คือมีแค่ chapter เดียวก็หวังว่าในอนาคตเนี่ย chapter สอง สามมันจะมา โอ้ยใช้เป็นยางเลยเหรอต้องเป็นสมผลดีนะหวังว่า chapter สอง สามเราจะมาในภายภาคหน้าฮะสำหรับวันนี้ขอลาไปก่อน บ๊ายบาย
I ain't your average sicko. I'm dead, just like disco.
Bank account is zero, zero, zero. Oh no. I think I need a hero. I don't have no ego. Cause I'm spinning out now.